สวัสดีค่ะ คลิปนี้เราจะมาพบกันในหัวข้อคำทำนาย เขาจะรู้สึกเช่นไรถ้าเขารู้ว่าคุณบล็อกเขานะคะ เขาจะรู้สึกเช่นไรถ้าเขารู้ว่าคุณบล็อกเขา เรามาเช็คพลังงานความสัมพันธ์ระหว่างคุณและเขากันก่อนนะคะ ความสัมพันธ์ระหว่างคุณและเขาเป็นเช่นไรบ้าง คนคนนี้เป็นคนที่ไม่ค่อยหยุดนิ่งนะ ถ้าในเรื่องของความสัมพันธ์เนี่ย หลายครั้งนะที่เขาอาจจะทำให้คุณเสียใจนะคะ และก็หลายๆครั้งที่เขาเป็นคนที่เอาแต่ใจตัวเอง เขาเป็นคนที่เวลาทำอะไรแล้วเนี่ย เขาจะไม่ค่อยแคร์ความรู้สึกคุณ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของคำพูด หรือแม้แต่ในเรื่องของการกระทำก็ตาม คนคนนี้เป็นคนที่ใจร้อน เป็นคนที่ค่อนข้างหุนหันพลันแล่นนะ แล้วก็เป็นคนที่ เขาเรียกว่าในเรื่องคำพูดบางที เวลาเขาโกรธ เวลาที่เขาโมโห หรือเวลาที่เขาไม่พอใจเนี่ย เขาใช้คำพูดค่อนข้างแรง นะ และเขาเป็นคนที่ เขาเรียกว่าเวลาเขาจะเดินทางไปไหนมาไหนก็ตามนะ เขาไม่ค่อยที่จะชวนคุณไปด้วย นะ เขาเรียกว่าเขาชอบที่จะไปไหนด้วยลำพังตัวเขาเองเลย นึกจะไปไหนเขาก็ไปเลย นึกจะหายเขาก็หายไปเลยนะ คนคนนี้ เขาเป็นคนที่เขาเรียกว่าใจร้อนขี้หงุดหงิดด้วย ไปยุ่งกับเขามากก็ไม่ได้อีกนะ ในความสัมพันธ์ระหว่างคุณและเขาเนี่ย คุณค่อนข้างที่จะมีความอดทนในตัวเขาค่อนข้างมาก คุณพยายามที่จะเรียนรู้เขา คุณพยายามที่จะเข้าใจนิสัย และก็เรื่องอารมณ์ของเขานะ หลายครั้งที่คุณถูกทิ้งให้อยู่อย่างโดดเดี่ยว หลายครั้งที่คุณมีคำถามกับตัวคุณเองเนาะ ว่าจะไปต่อหรือจะพอแค่นี้ คุณมีความทุกข์ในใจเกี่ยวกับตัวเขาเกี่ยวกับพฤติกรรมของเขามากมาย ในความสัมพันธ์นี้บอกเลยว่าคุณไม่ได้มีความสุข แต่เพราะว่าคุณรัก คุณจึงอดทน ได้ไพ่7เหรียญนะ คุณทบทวนความสัมพันธ์ครั้งนี้อยู่บ่อยครั้ง คุณคิดพิจารณาอยู่หลายๆครั้งนะคะ ถึงเหตุถึงผลถึงความเป็นตัวตนของเขา แล้วก็ถึงความเป็นตัวตนของคุณ นิสัยเขานิสัยคุณซึ่งมันต่างกันมากต่างกันคนละขั้วเลย คุณเป็นคนมีเหตุมีผลคุณเป็นคนที่มีความหนักแน่นคุณเป็นคนที่มีความอดทน และคุณเป็นคนที่คือคุณไม่ใช่คนที่จะพูดมากด้วยนะ ถ้าคุณจะพูดนี่หมายถึงว่าคุณไม่ไหวจริงๆแล้วนะคุณถึงจะพูดออกไปสักครั้งหนึ่งเรียกว่านานๆถึงจะมีการพูดออกไปสักครั้งหนึ่งนานๆถึงจะแสดงความรู้สึกออกไปสักครั้งหนึ่ง แต่ถามว่าการแสดงความรู้สึกของคุณออกไปแล้วเนี่ยถามว่าเขาสนใจไหมหรือมีผลต่อความรู้สึกเขาไหมเปลี่ยนแปลงอะไรเขาได้ไหมมันก็ไม่สามารถที่จะไปเปลี่ยนอะไรเขาได้เลย นะเผลอๆคุณพูดไปพูดยังไม่ทันขาดคำเขาก็ไม่ฟังแล้วเขาก็กลับไปเหมือนเดิมของเขา เนาะ คุณคาดหวังในความสัมพันธ์ครั้งนี้ ถึงขั้นในเรื่องของการเขาเรียกว่าการสร้างครอบครัวนะคะคุณมองยาวไปถึงในเรื่องของการสร้างครอบครัว หรือบางคนที่เป็นครอบครัวกันอยู่แล้วนะความสัมพันธ์คุณกับเขาเนี่ยเขาเรียกเป็นความสัมพันธ์ที่คุณเป็นฝ่ายพยายามประคับประคอง นะคะเป็นฝ่ายพยายามประคับประคองเป็นฝ่ายที่พยายามที่จะเอาใจเขานะพยายามที่จะเอาใจใส่เขานะ คุณพยายามที่จะหยิบยื่นแต่สิ่งดีๆความรู้สึกดีๆให้กับเขาอยู่ตลอดเวลา คุณใจเย็นมากคุณเป็นเหมือนน้ำนะคุณเป็นเหมือนน้ำที่คอยหล่อเลี้ยงความสัมพันธ์ครั้งนี้ให้มันไปต่อได้นะ ดูเหมือนความสัมพันธ์ครั้งนี้คุณจะเป็นคนเป็นฝ่ายพยายามนะ ถามว่าคุณคิดมากไหมคุณคิดมากนะคุณมีการทบทวนความสัมพันธ์ครั้งนี้อยู่ตลอดเวลาแต่เป็นแค่ความคิดแต่คุณก็ไม่ได้คิดว่า แล้วไม่ได้คิดว่าจะตัดสินใจจบหรือว่าอะไรนะ แค่คิดทบทวนว่าตกลงมันจะยังไงมันจะไปยังไงมันจะไปกันรอดไหมมันจะไปกันได้ไหมในเมื่อเขาเป็นแบบนี้เนาะเขาไม่ได้สนใจเราเลยเขาสนใจแต่ตัวเขาเอง คราวนี้เดี๋ยวเรามาดูต่อนะคะว่า ความรู้สึกลึกๆที่เขามีต่อคุณเขาคิดและรู้สึกเช่นไรกับคุณกันแน่ ในไพ่เก้าถ้วยนะคะนั่งสบายอารมณ์เลยนะ เขาเป็นคนที่มีความสุขกับตัวเองมีความสุขกับชีวิตของตัวเองมีความพึงพอใจในตัวเองนะ เขาเรียกว่าข้อความสุขตัวเขาเองเป็นที่ตั้ง แล้วคนคนนี้น่าจะเป็นคนที่เขาเรียกว่ามีคนเข้าหาเขาเยอะหรือเขาเป็นคนที่มีตัวเลือกเข้ามาค่อนข้างเยอะมีคนเข้ามาลายล้อมเขาค่อนข้างเยอะด้วยนะ เป็นคนที่ค่อนข้างจะมีอีโก้เป็นคนที่เขาเรียกว่าอวดดีถือดีนะเย่อหยิ่งจองหองทรนงอะไรก็ว่าไปนะไพ่ Emperor เข้ามาแล้วก็ไพ่ The Moon นะในเรื่องอารมณ์ ในเรื่องความคิดของคนคนนี้เป็นคนที่เอาแน่เอานอนกับความคิดกับอารมณ์เขาไม่ค่อยได้ เขาเป็นคนที่ชอบใช้ชีวิต อยู่ลำพังหรือเขาเรียกว่าชอบใช้เวลาที่จะอยู่กับตัวเอง เนาะ เขาเป็นคนที่เขาเรียกว่าอาจคนคนนี้น่าจะเป็นคนที่ชอบนั่งทำอะไรดึกๆดื่นๆหรือเป็นอาจจะเป็นบางคนอาจจะเป็นคนที่ชอบใช้ชีวิตตอนกลางคืน นะเขาเรียกว่ากลางคืนไม่หลับไม่นอนนะนั่งทำอะไรของเขาไปเรื่อยเปื่อย คนนี้ถ้าถามว่าความรู้สึกลึกๆที่เขามีต่อคุณเนี่ยต้องบอกเลยว่าคนคนนี้ความรู้สึกของเขาลึกๆที่มีต่อคุณเนี่ย เขาก็มองว่าคุณเป็นคนที่ดีนะคะเป็นคนที่ดีแล้วเขาก็รู้ว่าคุณเป็นคนที่มีความรักที่มั่นคงให้กับเขา แต่ถามว่าสิ่งนี้น่ะสามารถไปทำให้เขา <coughs> ดีขึ้นหรือว่าชัดเจนมากขึ้นกว่าคุณไหมเขาไม่เลยเขาก็ยังคงเป็นเขาก็คือเขาก็รับรู้แหละว่าคุณจริงจังกับเขาคุณรักเขาคุณมีใจให้กับเขาแล้วก็พฤติกรรมของเขาที่ทำให้คุณเสียใจนะทำให้มันกระทบกับความสัมพันธ์เนี่ย ถามว่าเขาสนใจไหมตรงนี้เขาไม่ได้สนใจนะเขาสนใจแต่ความสุขตัวเขาเองเป็นที่ตั้งเขาสนใจแต่ความสุขของตัวเขาเองเป็นหลักเขาทำอะไรเขาจะนึกถึงแต่ตัวเขาเอง นะคะเขาอาจจะไม่ค่อยได้แคร์ความรู้สึกคุณมากนักนะ เพราะนั้นความรู้สึกลึกๆที่เขามีต่อคุณเนี่ย อาจจะไม่ได้มีความรู้สึกอะไรมากมายเนาะเพราะว่าคนคนนี้เขายังเป็นคนที่รักตัวเขาเองอยู่ ค่ะ คนนี้เดี๋ยวเรามาดูนะคะแล้วเขาคิดที่จะจริงจังกับคุณบ้างไหมนะเขาคิดที่จะจริงจังกับคุณบ้างไหม ได้ไพ่สี่ไม้ มันเป็นความสัมพันธ์ที่เขาเรียกว่าไปไปมามา มามาหายหาย คุยบ้างหายบ้าง นะนึกจะมาก็มานึกจะหายก็หายอย่างที่บอกไปนะอัศวินดาบอันนี้มันทะยานไปข้างหน้าอย่างเดียวอะ ค่ะ ในเรื่องของความสัมพันธ์ นะ ถ้าถามว่า เขาคิดที่จะจริงจังกับคุณบ้างไหมเขามีคิดขึ้นมาบ้างในบางแวบของเขา นะคะในบางแวบของเขาเขาก็มีคิดขึ้นมาบ้างคิดอยากที่จะสร้างครอบครัวคิดอยากที่จะหยุดอยู่ที่คุณนะแต่เป็นแค่ความคิดของเขาซึ่งมันเป็นความคิดที่มันยังไม่ตกผลึก นะคะไพ่สองเหรียญ คิดแต่ว่ายังไม่ได้คิดถึงขนาดที่ว่าจะต้องตัดสินใจลงมือทำอะไรตรงนี้ยังนะคะแต่มีคิดบ้างในความคิดในความรู้สึกของเขาที่เขาจะจริงจังกับคุณความคิดที่เขาอยากจะสร้างครอบครัวกับคุณแต่ด้วยไพ่เหรียญสองเหรียญที่เขาเรียกประคับประคองอยู่เรื่องการตัดสินใจที่ไม่เด็ดขาดนะ คิดแล้วก็วางไว้แล้วว่างๆเดี๋ยวก็มาคิดใหม่เหมือนกับเขายังไม่ได้เอาเรื่องนี้มาเป็นประเด็นหลัก นะเขายังไม่ได้เอาความสัมพันธ์ที่แบบจริงจังมาเป็นประเด็นหลักในความสัมพันธ์ระหว่างเขาและคุณ นะ แต่ในบางครั้งเขาก็มีความรู้สึกนะคะว่าเขาอยากที่จะลงเอยอยากที่จะแต่งงานอยากที่จะสร้างครอบครัวกับคุณอยากที่จะมีความมั่นคง นะเพียงแค่ว่าในเวลานี้นะถ้าในเรื่องการเงินเนี่ยเขาอาจจะยังไม่มีความมั่นคงมากพอที่จะมาสร้างครอบครัวกับคุณ นะคะ ในเรื่องการเงินเขานะเขาเรียกว่าเขาแค่พอใช้พอจ่ายของเขาไป นะยังไม่ถึงขนาดที่ว่าเหลือเฟืออะไรมากมายด้วยสไตล์การใช้ชีวิตของเขาด้วย นะเขาเรียกว่าอยากรวยอยากมีอยากมั่นคงแต่เขายังไม่ได้ รู้จักวิธีการเก็บเงินการรักษาเงิน นะหรือแม้แต่วิธีการที่จะรักษาคุณไว้ด้วยก็เช่นกันคนที่มีความรักที่มั่นคงให้กับเขาคนที่มีแต่ความปรารถนาดีให้กับเขา นะ เขาคิดที่จะจริงจังกับคุณนะคะคิดยังมีคิดแต่เป็นความคิดที่มันยังไม่ได้สะเด็ดน้ำยังไม่ได้ตกผลึกถึงขนาดนั้นแต่มีคิดแวบๆเข้ามาบ้างในความคิดของเขาที่มีต่อคุณนะ วันนี้เดี๋ยวเรามาดูต่อนะคะว่า ความรู้สึกนะคะของคุณในความสัมพันธ์ครั้งนี้ความรู้สึกของคุณล่ะ ในไพ่ควีนไม้ คุณเป็นคนที่มีเหตุและมีผลนะ คุณเป็นคนที่มองอะไรแล้วเนี่ยคุณจะมองตามความเป็นจริง นะและคุณก็รู้จักนิสัยตัวตนของคนคนนี้มากพอด้วยว่าเขาเป็นคนแบบไหน นะ เขาเป็นคนที่อ่านใจยากเขาเป็นคนที่เดาใจยากเขาเป็นคนที่คือถ้าการแสดงออกอย่างเด่นชัดของคนคนนี้คือการความใจร้อนการเอาแต่ใจตัว คุณเป็นควีนไม้นะเขาเป็น คิงดาบนะคะเพราะฉะนั้นอย่างที่บอกว่านิสัยคุณกับนิสัยเขาเนี่ย ต่างกันเยอะมากนะอีกคนคนหนึ่งเจ้าอารมณ์ นะคะส่วนอีกคนหนึ่งเป็นคนที่ ค่อนข้างที่จะเขาเรียกว่าเก็บอาการเก็บความรู้สึกในเรื่องของคำพูดก็เช่นกัน เวลาที่คุณจะพูดอะไรออกมาเนี่ยคุณจะผ่านการคิดวิเคราะห์ นะคะ ผ่านการพิจารณาแล้วคุณถึงจะพูดออกมา แต่เขาไม่ใช่ นะเขาบางทีเขาเรียกว่าอารมณ์อยู่เหนือเหตุผลนะบางทีพูดอะไรออกมาคือนึกจะพูดก็พูดเลยไม่พอใจอะไรก็คือแสดงออกมาเลยนะเพราะฉะนั้นความสัมพันธ์เนี้ย มันยังเป็นความสัมพันธ์ที่คุณอาจจะต้องใช้ความอดทนความเข้าใจกับเขามากๆและหลายครั้งนะที่คุณรู้สึกว่า ความอดทนมันจะหมดแล้วเหมือนกันมันจะเริ่มไม่ไหวแล้วเหมือนกัน นะคะ ถ้าในเรื่องของการทำงานคุณเป็นคนที่ประสบความสำเร็จในเรื่องของงานค่อนข้างดีทีเดียว นะ ส่วนตัวเขาเอง คนคนนี้ทำงานก็เรียกว่าบางครั้งก็คือ เอาแต่อารมณ์ตัวเอง เนาะตัวเขานะคะ ธาตุลมนะเนี่ยเขาเรียกว่าพวกธาตุลม ธาตุลมก็คือเมถุนตุลกุมนะคนคนนี้อาจจะอยู่ในราศี ธาตุลมเมถุนตุลกุม ส่วนของคุณนะคะคุณเป็นคนธาตุไฟ นะคะไพ่ไม้เท้าควีนไม้เป็นคนธาตุไฟนะราศีก็คือเมษสิงห์ธนู นะ คราวนี้เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะคะว่า เราจะมาเข้าประเด็นกันเลยนะ ในวันที่คุณรู้สึกว่าคุณไม่ไหวแล้วคุณอยากจะให้บทเรียนเขาบ้างนะคะ คือในวันที่คุณคิดว่าไม่เป็นไรจบคือจบนะแล้วคุณตัดสินใจบล็อกเขานะ ถ้าคุณในวันที่คุณตัดสินใจบล็อกเขาว่าคุณไม่ไหวแล้วอะนะถ้าเขารู้ว่าคุณบล็อกเขาเขาจะรู้สึกเช่นไหนบ้าง ในวันที่เขารู้ว่าคุณบล็อกเขาไพ่ Tower มาเลย ในวันที่เขารู้ว่าคุณบล็อกเขา บอกเลยว่าเขาไม่ยอม นะคะในวันที่เขารู้ว่าคุณบล็อกเขาเขาไม่ยอมแน่นอนนะเขาจะกลับเข้ามาทันที เขาจะพยายามกลับเข้ามาหาวิธีการกลับเข้ามาปรับความเข้าใจกับคุณ หาวิธีการให้คุณปลดบล็อกเขานะในวันที่เขามีคุณอยู่ในความสัมพันธ์เขากลับไม่เห็นค่าเขากลับไม่สนใจคุณเลยแต่ในวันที่คุณคิดว่าคุณพอแล้วคุณไม่เอาแล้วคุณไม่ไหวแล้วคุณบล็อก นะไม่อยากให้เขามารับรู้อะไรกับเราไม่อยากที่เราจะไปรับรู้อะไรกับเขาอีกต่อไปเนี่ย เขาจะไม่ยอม เขาจะเห็นค่าคุณขึ้นมาทันทีเขาจะรีบกลับมาหาคุณทันที เขาจะพยายามทุกวิถีทาง ให้คุณใจอ่อนยอมปลดบล็อกเขาแล้วกลับมา อยู่ในความสัมพันธ์กับเขาอีก เนาะอันเนี้ยจากดาบนะคะกลายเป็นไพ่ไม้กลายเป็นไพ่ถ้วยละนะเย็นลงนิ่งลงนะเบาลงทันทีซอฟลงทันที นะ จากคนเอาแต่ใจจากคนใจร้อนจากคนที่ไม่สนใจคุณ กลายเป็นคนสุภาพอ่อนโยนกลายเป็นคนใจเย็นกับคุณกลายเป็นคนที่ยอมคุณ นะเพราะฉะนั้นถ้าเขารู้ว่าคุณบล็อกเขาเขาจะทำทุกวิถีทางเลยค่ะเขาทำใจไม่ได้แน่นอนไพ่ Tower นึกไม่ถึงว่าคุณจะบล็อกเขา นะนึกไม่ถึงว่าคุณจะตัดเขาและเขาก็กลัวด้วยนะกลัวว่าคุณจะไปจากเขาจริงๆนะคะไพ่ High Priestess นะเขารักคุณ เขาหลงไหลในตัวคุณ และเขาก็รู้นะคะว่าเขาไม่สามารถที่จะสูญเสียคุณไปได้ในวันที่คุณบล็อกเขาเขาถึงได้รู้ใจตัวเองว่าเขารักคุณมาก เขาไม่สามารถที่จะอยู่ได้โดยที่ไม่มีคุณอีกต่อไป นะแล้วเขาจะกลับมาทำตัวดีกับคุณ นะกลับมาสม่ำเสมอกลับมาเอาใจใส่ นะถ้าไม่ว่างมาก็จะส่งข้อความมาหานะมาพูดมาคุยมาเอาอกเอาใจมาทำตัวดีนะเขาเรียกว่าปรับปรุงตัวเองได้ทันทีโดยอัตโนมัติเลยในวันที่คุณบล็อกเขาไป นะคะเขาจะไม่ยอมนะเขาและเขาก็จะทำใจไม่ได้ด้วยถ้าคุณไปบล็อกเขานะคะแต่เขาไม่ได้ว่ามาหาเรื่องนะ แต่เขาจะลักษณะการมาเนี่ยเขาจะซอฟลงไปมากเลยนะนิ่มลงไปมากนุ่มลงไปมากสุภาพเป็นคนละคนเลยจากคนที่เอาแต่ใจจากคนที่กระโชกโฮกฮากจากคนที่ใจร้อน นะเขาจะกลายเป็นน้ำเย็นเลยนะคนนี้เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าบทสรุปความรักของคุณนะ หลังจากเขารู้ว่าคุณบล็อกเขาแล้วนะแล้วเขานะคะแล้วความสัมพันธ์คุณกับเขาจะเป็นยังไงต่อ ได้ไพ่หกไม้นะคะ ความสำเร็จ ได้ไพ่เดอะซันด้วย แทบไม่ต้องเปิดต่อแล้วมั้งโอเคนะคะ3ใบไพ่สรุปสวยมากนะ หลังจากที่ คุณบล็อกเขาแล้วเขาก็ พยายามทำให้คุณใจเย็นนะพยายามกลับมางอนง้อขอคืนดีกับคุณพยายามกลับมาทำตัวดีทำตัวน่ารักสม่ำเสมอเสมอต้นเสมอปลายกับคุณนะคะใส่ใจคุณมากขึ้นแคร์ความรู้สึกคุณมากขึ้น แล้วความรักของคุณกับเขานะคะจะเป็นบทสรุปที่สวยงามมากนะ ได้ไพ่หกไม้เท้าเส้นทางความรักของคุณกว่า เพราะเส้นทางความรักของคุณและเขาเนี่ยกว่าจะมาลงเอยกันได้กว่าจะมาถึงจุดที่ลงตัวกันได้มันไม่ง่าย นะคุณอาจจะต้องผ่านมรสุมความรู้สึกผ่านมรสุมแห่งน้ำตาผ่านมรสุมแห่งความเสียใจจากการกระทำต่างๆของเขา นะพอมาถึงวันนี้นะคะวันที่คุณและเขาได้กลับมาปรับความเข้าใจกันหรือวันที่ คุณปลดบล็อกเขาวันที่เขาทำให้คุณใจเย็นลงได้และกลับมาอยู่ในความสัมพันธ์กับเขาอีกเนี่ยเขาจะทำให้ความสัมพันธ์เนี่ยดำเนินไปด้วยดีได้ไพ่เดอะซันคือความสุขความสำเร็จแล้วก็ตามมาด้วยไพ่หกเหรียญนะเขาจะไม่ทำตัวเหมือนเดิมอีกนะเขาอาจจะมีการให้สัญญารับปากคุณเอาไว้แล้วเขาก็จะทำตามที่เขารับปากและให้สัญญากับคุณไว้ด้วย นะคะถ้าเรื่องราววันนี้ตรงกับคุณ ก็ขอให้คุณได้สมหวังในความรักครั้งนี้นะคะ ถ้าเขารู้ว่าคุณบล็อกเขานะเขาจะรู้สึกเช่นไร นะคะขอให้คุณได้สมหวัง ขอให้เขาได้กลับมาเป็นคนใหม่คนดีของคุณนะคะขอบคุณสำหรับการรับชมและการติดตามค่ะ